คอหวยส่องให้ไวเลขที่บ้านหรูเจนนี่รัชนกงวดนี้มาแน่ งานนี้คอหวยเตรียมรวยค่ะ แห่ส่องเลขเด็ด เลขที่บ้านหรูมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท ของนักร้องสาวลูกทุ่งมากความสามารถ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกต และสามียิวฉัตรมงคล ที่หลังจากได้ออกมาอัปเดตเรื่องบ้านใหม่แล้ว ยังได้เผยเลขที่บ้าน ให้คอหวยได้ไปตามซื้อกันอีกด้วย และไม่ควรที่จะพลาดกับโค้งสุดท้าย ส่องให้ไวใครอยากรวยมาดูเลยจ้าโดยทางด้านเจนนี่นะคะ ก็ได้มีการควงสามีและลูกสาวออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นการซื้อบ้านกับลูกสาวว่ายูเจนเป็นลูกคนแรก อยากให้เขาจดจำสิ่งที่พ่อแม่มอบให้ บ้านใหม่ก็เป็นเหมือนของขวัญให้ลูก ราคา ยี่สิบห้า ล้านค่ะ ตกแต่งภายในอีก สิบห้า ล้าน ตั้งแต่มียูจิน เราก็มีงานเยอะมากขึ้น เราพยายามสร้างรากฐานให้เขาหลายๆทาง โตมาเขาจะได้มีทางเลือก ส่วนงานในวงการ ถ้าเขาชอบก็โอเคซึ่งทางด้านเจนนี่ก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมสามี พร้อมกับระบุข้อความว่าย้ายเข้าบ้านหลังใหม่วันแรก ท่ามกลางแฟนคลับและชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่ นอกจากนี้หลายคนยังเข้ามาส่องหาเลขเด็ดสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เรียกว่าเตรียมนำเลขไปเสี่ยงโชคกันล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ โดยเลขที่บ้านใหม่ของนักร้องสาวคือ ห้าเก้าห้า ขีดห้าหก แฟนคลับต่างคอมเมนต์กันเพียบเช่น ไว้ซื้อเบอร์ดีใจด้วยนะ งวดนี้มาแน่